Tranetalk ทอล์คความเย็นแบบเทรนเย็นใจไม่ทอดทิ้ง ฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปที่แล้วได้แนะนำให้เพื่อนๆรู้จักไปแล้วว่าโปรแกรมตรวจสอบการสึกหรอของท่อทองแดงคืออะไร วันนี้จะพาไปดูว่าทำไมต้องตรวจสอบท่อทองแดง นั่นก็เพราะสภาพของท่อทองแดงในอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนเป็นปัจจัยเสี่ยงประเภทหนึ่งที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องทำความเย็น โดยผิวท่อทองแดงนั้นไม่สามารถตรวจสอบได้จากระบบดูแลรักษาพื้นฐานทั่วไป อีกทั้งยังมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมและเปลี่ยนส่วนประกอบที่สูงมาก ความเสียหายอันเนื่องมาจากการรั่วของท่อทองแดง โดยไม่ได้รับการป้องกันจะทำให้ระบบน้ำและระบบน้ำยาปะปนกัน ทำให้เกิดการก่อตัวของสนิมในชิ้นส่วนโลหะ ภายในเครื่องทำความเย็น และความเป็นกรดของสารทำความเย็นเคลื่อนที่ไปสัมผัสทุกชิ้นส่วนสำคัญภายในเครื่องทำความเย็น อาทิ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ ซึ่งจะสร้างความเสียหายและมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมที่สูงมาก รวมทั้งใช้ระยะเวลาในการแก้ไขที่ยาวนาน และอาจจะส่งผลกระทบต่อกระบวนการผลิตหรือการใช้งานอื่นๆ เห็นไหมคะว่าเรื่องของท่อทองแดงสำคัญมากๆ ห้ามพลาดเด็ดขาด กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ